Optimus Prime 3 ใบแดงเป็นยังไงมาดู กล่องนี้มาจากพี่จีนเช่นเคย เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนงบเริ่มต้น แกะกล่องออกมาจะได้ Optimus Prime 1 ตัวขนาดความสูง 17 เซนติเมตรสัดส่วนตัวโมเดลหากเทียบกับ MHM01 ตัวนี้จะดูตันๆกว่านิดหน่อย MHM01 จะดูสมส่วนและก็ดู smart กว่า detail รายละเอียดตัวโมเดลจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีใช้ได้เลย ลวดลายเครื่องจักรเครื่องยนต์มีให้เห็นทั้งตัว จุดที่ผมชอบคือลวดลายและรูปทรงของหัว ส่วนตัวผมจะชอบหัวทรงนี้มากกว่าที่มันจะดูกลมๆต่างจาก MHM01 ที่มาในรูปทรงที่ยาวกว่า อีกจุดคือตรงท้องความซับซ้อนของลวดลายและการแยกสีมาให้ดูสวยและดูดีกว่า MHM01 ที่ทำมาเป็นสีเดียวล้วนๆเลย เรื่องจุดขยับการจัดท่าทาง ผมจัดให้อยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ไม่ดีไม่แย่ ที่ต้องชมเลยคือชิ้นส่วนหัวไหล่เวลายกแขนขึ้นตรงหัวไหล่จะเลื่อนเข้าไปด้านในทำให้การยกแขนสะดวกและไม่ติดขัดตรงนี้ถือว่าใส่ใจผู้บริโภคเยี่ยม อุปกรณ์เสริมกล่องนี้ให้มาอย่างเดียวคือปืน 1 ชิ้น ปืนกระบอกนี้ทำลวดลายมาให้ทั้งชิ้น เลือกใส่ที่มือได้ไม่หลวม และสามารถเอาไปเก็บไว้ที่หลังตัวหุ่นได้ การแปลงร่างเป็นรถตัวนี้แปลงได้ง่ายกว่า MHM01 ขั้นตอนไม่ซับซ้อน ร่างรถดูดีใช้ได้ล้อหมุนได้ทุกล้อ ท้ายรถมีรูไว้ให้เสียบปืนได้ เอาไอ้จิ๋วมายืนยิงปืนได้ จุดเด่นที่ผมชอบร่างรถก็คือสีเงิน ส่วนตัวสำหรับผมคิดว่าสีเงินตัวนี้ทำออกมาได้สวยดูดี ดูเงาและดูสะท้อนแสงกว่าตัวอื่นที่ผมมีอยู่ ตรงนี้ผมชอบ สรุปเลยสำหรับ Optimus Prime 3 ใบแดงมีทอนกล่องนี้ จุดเด่นหลักๆที่ผมชอบคือลวดลาย detail ของตัวโมเดล ลวดลายและรูปทรงของหัว ลวดลายและการแยกสีบริเวณท้อง สีเงินของร่างรถที่ดูสวย ทั้งหมดที่กล่าวมาถือว่าเหมาะสมตามราคา และจุดอื่นที่อาจจะทำให้หงุดหงิดบ้างก็คือติ่งหรือชิ้นส่วนเกินพลาสติกที่มีให้เห็นรอบตัวโมเดลเกิดจากการเก็บงานไม่ละเอียดนั่นเองแต่ก็ถือว่าไม่ใช่ปัญหาเพราะเราสามารถใช้คีมหรือว่าคัตเตอร์ตัดออกในภายหลังได้ อีกเรื่องคือความแข็งแรงของข้อต่อโมเดลตัวนี้ในบางจุดอาจจะดูอ่อนบ้างเล็กน้อย ทดสอบจัดท่าทางต่างๆ ตอนนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่มากนะแต่ใช้งานไปในอนาคตผมเชื่อว่ามันจะอ่อนกว่านี้แน่นอน โดยรวมคือกล่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่มีงบเริ่มต้นที่อยากจะลองโมเดลแปลงร่าง Optimus Prime ราคาที่ไม่แรงมากจับต้องได้ ขนาดตัวไม่เล็กไม่ใหญ่การแปลงร่างที่ง่ายไม่ซับซ้อน Optimus Prime กล่องนี้อาจเป็นคำตอบให้คุณได้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามฝากกดหัวใจกดแชร์ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ